เลี้ยงดอกเลี้ยงผลผลอ่อน แล้วใช้ตัวน้ำตาลซูการ์บีทก็เห็นแล้วว่ามันช่วยทำให้ลดการหลุดร่วงของดอกได้ แล้วก็ผลอ่อนลดการหลุดร่วงได้นะครับ ตัวอื่นยังมีความจำเป็นอยู่ไหมก็ยังมีความจำเป็นต้องฉีดอยู่นะครับ อย่างน้อยๆสุดคุณก็ควรจะมีแคลเซียมโบรอนนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นแคลเซียมโบรอน ใช้เป็นพวกกลุ่มแคลเซียมอย่างตัวเนี้ยแคลเซียม chelate นะครับที่เป็นของดวงตะวันเพชร ก็ต้องหาโบรอนมาเสริมเข้าไปนะครับ ในภาวะที่ทางใต้เนี่ยฝนมันชุกความชื้นสัมผัสในอากาศมันสูง ฟ้ามันค่อนข้างปิด เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการคายน้ำของพืชมันจะค่อนข้างต่ำพออัตราการคายน้ำต่ำการลำเลียงธาตุอาหารต่างๆในพืชมันก็ต่ำไปด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัวโบรอนกับแคลเซียมอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหามากในช่วงสภาวะแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแคลเซียมโบรอนที่อยู่ในขวดเดียวกัน ถ้าใช้มาเป็นตัวไฮโดรเมตแคลเซียมโบรอนก็ควรที่จะต้องเติมโบรอนเดี่ยวเข้าไปด้วย ถ้าเป็นของดวงตะวันเพชรเขาก็จะมีตัวไฮโดรเมตโบรอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ตัวไฮโดรเมตโบรอนเนี่ย คงต้องเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งเพราะว่า สองสาม วันนี้ก็มีคนถามมาอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องการใช้โบรอนนะครับ ถ้าเป็นตัวไฮโดรเมตโบรอนตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโบรอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการใช้เนี่ยถ้า คุณไม่ได้ใช้แคลเซียมโบรอน หมายความว่าคุณไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแคลเซียมและโบรอนอยู่ในขวดเดียวกันอย่างเงี้ยคุณมาใช้เป็นแคลเซียมเดี่ยวไปบวกกับโบรอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของดวงตะวันเพชร อัตราที่ใช้เนี่ยผมแนะนำอัตราอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตรเท่านั้นนะครับ เอามาผสมกับตัวไฮโดรเมตแคลเซียมนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีตัวไฮโดรเมตมิกไปด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังจะดอกบานแล้วก็เป็นผลอ่อนช่วงนี้ก็ก็ใช้ประมาณนี้แหละ แคลเซียม ถ้าเป็นแคลเซียม อี ที เอ ก็ใช้อยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย นะครับ ตัวไฮโดรเมตโบรอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้อยู่ประมาณสัก สามสิบ ไม่เกิน สี่สิบ กรัมต่อน้ำ สองร้อย นะครับ ช่วงนี้ฝนทางใต้จะค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ตัวไฮโดรเมตมิกซ์ไปด้วยเนี่ยอีกประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ถ้าเป็นสภาวะอื่นๆที่ฝนมันค่อนข้างห่างกว่านี้อาจจะใช้อยู่สัก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมก็ได้นะครับ ช่วงนี้อยากจะให้งดกลุ่มกรดอะมิโนไปก่อน เพราะว่ากรดอะมิโนเนี่ยมันจะเป็นแหล่งของไนโตรเจนด้วยนะครับ ฝนตกมาเนี่ยก็มีไนโตรเจนมาเยอะอยู่แล้ว แล้วก็เราจะไปเติมไนโตรเจนอีก ก็เลยแนะนำว่าควรจะงดกลุ่มกรดอะมิโนไปก่อนนะครับ แต่ถ้าสวนใครผลทุเรียนอายุประมาณสัก เจ็ดสิบ กว่าวันขึ้นไปแล้ว เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า วัน แปดสิบ วัน เก้าสิบ วันไปแล้ว โอเค อันเนี้ยก็มาใช้ตัวกรดอะมิโนได้นะครับ แต่ว่าอัตราจะสูงมาก อัตราถ้าเป็นตัวอะมิโนทุเรียนของดวงตะวันเพชรก็ใช้อยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ซีซี ก็พอ ถ้าใครจะเสริมปุ๋ยเกล็ดทางใบนะครับ ถ้าคุณใช้เป็นปุ๋ยเกล็ดอย่างเช่น ศูนย์ ห้า สอง สามสี่ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ นะครับ ในช่วงนี้ ก็ใช้ได้ ส่วนใครถนัดปุ๋ยน้ำก็ก็ปุ๋ยน้ำไปนะครับ หรือถ้าใครไม่อยากวุ่นวายเอาพวกปุ๋ยเกล็ดเช่น สิบสาม ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ เอามาผสมเพื่อให้ได้เป็นสูตรปุ๋ยที่ใช้กับบำรุงลูก ก็หันไปใช้ตัว ปุ๋ยสามระบบ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ของดวงตะวันเพชรก็ได้นะครับ ถ้าเป็นช่วงนี้ผมแนะนำเลยว่าใช้เป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ของของดวงตะวันเพชรที่เป็นปุ๋ยสามระบบ ที่มันสามารถเอาไปหว่านทางดินก็ได้ใส่กับระบบน้ำก็ได้หรือเอามาฉีดพ่นก็ได้อย่างเงี้ยคุณใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับซึ่งราคามันค่อนข้างถูกอัตราใช้ก็จะอยู่ประมาณสักห้าร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรแต่ถ้าใครเป็นระยะผลใกล้ตัด ก่อนตัดประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันก็อาจจะใช้ตัวปุ๋ย High Tower สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า อาจจะใช้อัตราสักประมาณหนึ่งกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตรอันนี้ฉีดได้นะครับอัตราเนี้ยไม่มีปัญหานะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับการลดต้นทุนเนาะถ้าคุณคิดว่าคุณจะต้องใช้ปุ๋ยเกล็ดไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอย่างเงี้ยฉีดพ่นทางใบไปที่ดอกที่ผลโดยตรงหรือฉีดพ่นไปที่ใบการที่เรามาใช้ปุ๋ยพวกนี้มันก็ลดต้นทุนของเราไปได้